สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับวันนี้เราจะพามา test รถนะครับมารีวิวรถนะรีวิวรถอะไรครับวันนี้ถ้าเห็นพวงมาลัยเห็นภายในแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นรีโวแต่จริงๆคันนี้ไม่ใช่นะครับคันนี้เนี่ยเป็น thairung Transformer นะฮะถ้าคนเคยเห็นก็หน้าตาจะคล้ายๆกับ Benz G-Class นะครับเหมือน Jeep เหมือน Benz G-Class รวมๆกันนะ mix กันซึ่งคันนี้ลูกค้าเราเนี่ยได้รถสภาพสวยมาแล้วก็รู้สึกว่ามันขัดใจก็เลยโทรมาคุยกันเมื่อวานลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่หนึ่งคันนี้รถมันหน้ามันทิ่มมากมันรู้สึกมันประหลาดมากก็เลยอยากจะทำให้มันดูดี dimension สวยๆนะครับเราก็เลยทำตามโจทย์ลูกค้านะครับแล้วลูกค้าก็วันนี้ก็มาคุยกันหลังจากแล้วที่เราคุยกันแล้วเราก็สระตะกันได้ว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รถทำให้มันเนียนๆไปเลยขอทีเดียวเสียตังค์ทีเดียวจบไปเลยเราก็เลยตกผลึกกันเรามานั่งคุยกับลูกค้านะฮะเราตกผลึกกันว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยรถคันนี้มันช่วงล่างคือรีโวนะครับมันคือรีโวเลยข้างล่างเนี่ยคัสซีปีกนกของรีโวทั้งหมดเราก็เลยจับใส่โช้คที่ดีที่สุดของเรานะฮะ Old man emu BT 51 นะฮะซึ่งลูกค้าก็ศึกษาข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าใส่ตัวนี้เลยดีกว่าเพราะหนึ่งมันสามารถปรับ compression แล้วก็ปรับ rebound รถได้นะครับเวลาโช้คมันตกหรือว่าโช้คมันดีดกลับมันก็สามารถเลือก feel ที่ดีที่สุดที่เราอยากได้ได้2รถคันนี้หน้ามันทิ่มมากแล้วด้านหลังเนี่ยถ้าคนเคยดูนะฮะคันนี้เนี่ยข้างหลังมีแหนบอยู่ทั้งหมด8แผ่นเพราะ Transformer เนี่ยเขาทำใหม่นะฮะด้านในเขาทำใหม่หมดทั้งหมดนะฮะใน body ตัวรถเนี่ยทำใหม่ทั้งหมดซึ่งมันกว้างแล้วมันก็หนักมากนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ย ก็ทำตู้ใส่ใหม่เลยนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงใช้ BT51 แล้วก็มันเป็นที่มาว่าทำไมต้องการ dimension ที่มันสวยๆพอรถคันนี้ตอนมาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยหัวทิ่มเลยนะหัวทิ่มแบบประมาณแบบ15เซนน่ะกับข้างหลังอ่ะ ตอนนี้เราทำ dimension ให้ใหม่เนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ยสูงในระนาบใกล้เคียงกันนะครับสวยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป test ว่า BT51 เนี่ยเวลาใส่ใน Transformer คันนี้เนี่ย thairung นะฮะหรือว่าคนก็เรียก thairung นะฮะโตต้า thairung transformer คันนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง feeling รถจะเป็นยังไงเวลา handling ขับดีไหมแต่เราพูดคุณอาจจะไม่เชื่อเราไปรับชมกันครับเดี๋ยวเราไปลอง test รถกันครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวิสัยทัศน์ในการขับรถไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าฝนตกนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นปลายฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลูดเนี่ยนี่เราลูดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบ รถนี่ไม่มีโครมคลามนะครับ พึบแล้วก็หยุดเลยนะฮะ แต่ว่าคันนี้ด้านหลังเนี่ยอาจจะแบบติงนิดนึงนะเพราะว่า ข้างหลังแหนบเขาเนี่ยมันมีแหนบอยู่8แผ่น ซึ่งตอนนี้เราให้ลูกค้าลอง test ก่อนว่าถ้าเราทำกับแหนบเดิมเนี่ยจะเป็นยังไง ลูกค้าจะรับได้ไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าจากการที่ เราขับรอบแรกตอนที่รถมานะ กับขับรอบเนี้ยโอ้โหเหมือนซื้อรถใหม่อะ เหมือนแบบขับแบบรถค่ายยุโรปดีๆสักยี่ห้อหนึ่งที่เป็นรถแบบสไตล์เนี้ย ต้องบอกว่าขับดีมากนะตอนนี้ feeling ดีฮะพวงมาลัย handling ควบคุมง่ายนะครับ อันนี้ความเร็วประมาณ60 80ไม่มีสะเทือนนะเพราะว่าต้องบอกว่าด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยรถคันนี้มันหนัก นะครับถ้าเจอโช้คแบบ ไม่ดีเนี่ยอย่างตอนที่มาตอนแรกเนี่ยหน้ามันขอบตกลงไปเลยนะ หน้ามันทิ่มลงไปเลย เพราะว่ามันแข็งมากแล้วก็รถมันหนักมากรถโช้คก็รับไม่ไหว พอโช้คมารับไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นคือมันกระแทกรุนแรงมาก นะครับแล้วตอนคันนี้เนี่ยมันทำมาแบบต้องบอกว่าโอ้โหคนทำนี่ก็สุดยอดนะ มันแบบ ยางกันกระแทกรถก็ไม่มี ไอ้นี่ก็ตัดทิ้งไป ไอ้นี่ก็เก็บรายละเอียดมาไม่เรียบร้อยก็อันนี้เราทำให้ใหม่หมดแล้วฮะ นี่ยางกระแทกเราก็ใส่ให้ไปใหม่แล้วลูกค้าถามเอ๊ะทำไมตอนมามันตกหลุมมันโครมโครมมันโครมอยู่แล้วครับเพราะว่า รถมันไม่มียางกระแทกตอนที่เขาทำมาเนี่ยมันมีปัญหาว่ารถมันเตี้ยมากพอมันเตี้ยมากเนี่ย เขาอยากจะแก้ปัญหาโดยที่เขาไม่เปลี่ยนโช้คจะทำยังไงเพราะว่าเขาใช้ผิดไปแล้วเขาใส่ผิดไปแล้วเนี่ย เขาก็ทำโดยการที่เขาตัดยางกระแทกทิ้งเลย คือพอรถไม่มียางกระแทกปุ๊บเนี่ยเวลาคุณโดดขึ้นสะพานเนาะ คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดภาพตามนะ แบบปีกนกเนี่ยมันจะมียางกระแทกอยู่อันหนึ่งอันนึงประมาณขนาดเนี้ยอยู่ตรงตัวปีกนกอยู่ใต้ปีกนก นะครับเพื่อจะปั๊มกับคัสซี พอเวลามันปั๊มขึ้นไปเนี่ยมันปั๊มไม่ได้มันไม่มีให้ปั๊มมันก็ไปปั๊มกับคัสซีรถเลยมันก็ไม่มียางรับมันก็ปั้งปั้งพอเวลารถเรากระแทกสุดอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับเพราะว่าเนี้ยคือต้องบอกว่าคือเขาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจริงๆคือเขาใส่โช้คผิด แต่เขาก็ยังดันทุลังที่จะไม่ถอดออกนะฮะตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ที่80นะฮะ นี่แหละผมปล่อยมือวิ่งได้เลยนะ คือรถมันขับ smooth มากนะ เดี๋ยวเราส่งรถลูกค้านะผมบอกเลยว่าลูกค้าแบบต้อง happy คือจ่ายเงินแสน แต่จบเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าเฮ้ย ลูกค้าบอกสตังค์ผมไม่ได้เกี่ยงนะแต่ขอให้มันจบ ทำให้มันทีเดียวแล้วผมใช้ไปเลยยาวๆมันก็ต้องเป็นแบบนั้นครับตามโจทย์ที่พี่เขาให้มาเนี่ยวิ่ง100แล้วนะครับเก่านี่วิ่งไม่ได้เลยนะตักแต่นี่ก็คือเราก็นี่เราอัปเกรดเบรกพี่ก็ด้วยนะเพราะว่าเราใส่ Nexter Pro Spec ให้ด้วยเพราะว่ารถมันหนักมากผ้าเบรกเก่าเนี่ยตอนนี้มันมีอาการคือรถ 30,000 กว่า 40,000 โล 30,000 กว่ากับ 40,000 40,000 แล้วล่ะ 40,000 เนี่ย เวลาเบรกแรงๆแล้วมัน fade ออกแล้วก็ระยะเบรกมันไม่ได้ friction ผ้าเบรกมันไม่พอ เราก็เพิ่ม friction ให้นะครับ ซึ่งพอเพิ่ม friction ให้ปุ๊บมันขับดีเลย ด้วยความที่ว่าวันนี้วิสัยทัศน์ถนนมันไม่เคลียร์มากนะครับผมก็ไม่ได้ลองเร็วมากปกติผมจะลองให้เร็วกว่านี้นะ แต่วันนี้แบบวิสัยทัศน์มันไม่ดี มันฝนเพิ่งตกใหม่ๆมันลองรถแล้วมันลองลำบาก แล้วมันค่อนข้างแบบ อันตรายนะฮะก็เราลองประมาณนี้แหละครับ แต่ลองกันมาเนี้ยเราเนี่ยนั่งโอ้โหเรารู้สึกเลยเราสบายสบายก้น เวลารถมัน rebound กลับขึ้นมาเนี่ยมันนวลๆแล้วเวลามันตกมันไม่ตั้งตอนแรกที่มันมาเนี่ยคือมันตกหลุมเนี่ยมันตั้งตั้งอย่างเดียวเลยเพราะมันตั้งอยู่แล้วฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยโช้คมันไม่ได้ระยะมันไม่ได้สองเนี่ยรถมันน้ำหนักมันเยอะ แต่ไปเอาโช้คที่น้ำหนัก standard มาลองให้ ความสูง standard มาใส่ให้ มันก็ใช้ไม่ได้ นี่เราปรับ dimension ให้ใหม่แล้วให้หน้าหลังเนี่ยมัน smooth smooth กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเทโค้งเข้าไปแรงๆปั๊บ นะฮะก็โอเค ยังได้อยู่นะฮะ feeling รถยังได้นะฮะ